อืม
แต่คราวนี้ไอ้แผลหนีตายของพรรคเพื่อไทยดังว่านั้น
ค่ะ
ไม้ไม้ตายโค้งสุดท้าย ก็จะยุบสภาก็จะใช้รักษาการนายกยุบสภา
แสดงว่ารักษาการนายกต้องมีอำนาจไงใช่ไหมถ้าจะไปจุดนั้นแสดงว่ารักษาการนายกต้องมีอำนาจ
มันก็ไม่ง่ายนะ มันก็ไม่ง่ายนะ มันก็ไม่ง่ายนะ
อืม
เรื่องนี้นะผมอยากจะบอกเลยระเบิดเวลาของพรรคเพื่อไทยมันอยู่ตรงนี้นะ
ค่ะ
คือเรื่องของเรื่องเนี่ยจำได้ไหมเมื่อวันศุกร์
อืม
เราบอกว่าในที่ประชุมครม.นัดพิเศษสามกรกฎาคม
ค่ะ
มีการ ถามความเห็นเลขากฤษฎีกา
คุณประกรณ์นิมประพันธ์
คุณประกรณ์นิลประพันธ์
ค่ะ
ถามความเห็นเรื่องอำนาจของรักษาการนายก
ทำอะไรได้บ้างทำอะไรไม่ได้
ปรับครม. ยุบสภา อะไรได้อะไรไม่ได้
ค่ะ
จำได้ใช่ไหมครับเมื่อวันศุกร์เราบอกว่าคุณประกรณ์ก็ให้ความเห็นกลางที่ประชุมครม.ว่า ไม่น่าจะได้รักษาการนายกปรับครม.ไม่ได้
ประกาศ อืมยุบสภาไม่ได้
ยุบสภา ก็ไม่ได้ ยิ่งไม่ได้ใหญ่
ค่ะ ยุบสภาไม่ได้เลย
ปรากฏว่ามีการขอกันสั่งกันสั่งให้เลขาครม.ไม่บันทึกความเห็นของคุณประกรณ์ไว้ในรายงานการประชุมครม.นัดพิเศษ
ของเลขากฤษฎีกา ค่ะ
แต่หนักไปกว่านั้นอีกครม.นัดพิเศษวันนั้นมีการจัดการให้ นำไปสู่การลงมติ
อืม
ลงมติเห็นชอบตามความเห็นของสำนักเลขานายก
ค่ะ
ที่บอกว่ารักษาการนายก ปรับครม.ก็ได้ยุบสภา
ยุบสภาก็ได้
ก็ได้
อืม
โน้ตไว้ก่อนนะ
อืม
ผมว่าเรื่องนี้มันจะเป็นระเบิด
มันมีเรื่องต่อมันมีประเด็นต่อ อืม
ผมว่าเรื่องนี้มันจะเป็นระเบิด
ค่ะ
ผมว่าเรื่องนี้มันจะเป็นระเบิด
เป็นระเบิดเวลาของ
ด้วยความเคารพ หมาแก่ยังรู้เลยในครม.เกิดอะไรขึ้น ใครให้ความเห็นอย่างไรใครสั่งไม่ให้บันทึกไว้ในรายงานการประชุมสุดท้ายใครบริหารจัดการให้ลงมติเห็นชอบตามความเห็นของสำนัก เลขานายก
เลขานายก
คิดว่า ในแวดวงการเมืองเขาจะไม่รู้เหรอ
อ๋อ ตอนนี้คนทั้งประเทศรู้หมดแล้วค่ะ อืม
ดังนั้น ดังนั้นระวังเถอะจะมีคนหยิบฉวยเอาความเห็นของเลขากฤษฎีกา ไปขยายผลขยายแผล
ระวังนะเป็นระเบิดอีกลูกหนึ่ง
จะเป็นระเบิดเวลาทางการเมืองอีกหนึ่งลูกของพรรคเพื่อไทย
ใช่ค่ะ แล้วลูกนี้แหละอาจจะเป็นลูกเบ้งเลย
แต่ข่าวนี้สนุกอยู่อย่างหนึ่ง
ค่ะ
หลัง หลังการประชุมครม.นัดพิเศษเมื่อวันที่สาม
ค่ะ
คุณประกรณ์นิลประพันธ์ ก็สวมวิญญาณอเล็กซ์ปกรณ์
ค่ะ
แล้วก็ไปโพสต์ใน Facebook ของคุณอเล็กซ์ปกรณ์
ค่ะ
อเล็กซ์ปกรณ์เนี่ย
เหมือนคุณครูให้ความรู้
อเล็กซ์ปกรณ์จริงๆก็คือจริงๆก็คือใคร
ค่ะ
จริงๆก็คือ
คุณประ
ปกรณ์นิลประพันธ์นี่แหละ
กรณ์นิมประพันธ์เลขาธิการคณะกรรมการกฤษฎีกานั่นแหละ แต่นี้ทำบทเป็นคุณครูให้ความรู้
อเล็กซ์ปกรณ์ไปโพสต์ใน Facebook ของตัวเอง หัวข้อเรื่องชื่อว่า อธิบายซ้ำ
อธิบายซ้ำ ซ้ำอะไร
อธิบายในที่ประชุมครม.นัดพิเศษไปแล้วไม่รู้เรื่องใช่ไหม
เออ ยังสื่อสารงงๆไม่เข้าใจอืม
สั่งไม่ให้บันทึกในรายงานการประชุมครม.ใช่ไหม ไม่เป็นไร จากนั้นเลยเดี๋ยวคุณประกรณ์ก็จะใช้บริการของคุณอเล็กซ์อธิบายซ้ำใน Facebook
ให้รู้กันทั่วโลก
โอเค อ้าว
ไม่เฉพาะครม.แล้ว
ข้อความที่หนึ่ง
ผมอธิบายว่าตามประเพณีการปกครองในระบอบประชาธิปไตยของบ้านเรา การเสนอแต่งตั้งรัฐมนตรีและการยุบสภาเป็นอำนาจเฉพาะตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเท่านั้น เช่นเดียวกับกลุ่มประเทศที่ปกครองในระบอบรัฐสภาแบบเวสต์มินสเตอร์เป็นไปตามหลักความไว้วางใจ
นี่นี่เองจึงเป็นที่มาของการที่เขาพูดกันว่า คุณประกรณ์ไปเตือนสติในที่ประชุมครม.ว่าประเทศไทย ปกครองในระบอบรัฐสภาแบบเวสต์มินสเตอร์หรือแบบอังกฤษ
แบบอังกฤษ อืม
ซึ่งยึดหลัก ความไว้วางใจ
ค่ะ
ไอ้เพราะหลัก ความไว้วางใจนี่แหละ ที่เขากำหนดไว้ชัดเจนว่า ไอ้เรื่องแต่งตั้งครม.ไอ้เรื่องยุบสภามันเป็นอำนาจเฉพาะตำแหน่งนายก เท่านั้น
ค่ะ
โอเคอ่ะดูข้อความถัดไป
ประเทศไทยจะเห็นได้ชัดในประกาศแต่งตั้งนายกรัฐมนตรี ซึ่งมีความสรุปว่าประธานสภากราบบังคมทูลว่าสภาลงมติไว้วางใจให้นายนางสาวเป็นนายกรัฐมนตรี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรี ส่วนกรณีประกาศแต่งตั้งรัฐมนตรีก็ชัดเจนว่าบัดนี้นายนางสาวนายกรัฐมนตรีได้กราบบังคมทูลเสนอชื่อบุคคลผู้สมควรไว้วางใจให้เป็นรัฐมนตรี จึงทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งบุคคลดังต่อไปนี้เป็นรัฐมนตรี จะเห็นได้ชัดว่าเป็นความไว้วางใจมาเป็นทอดๆและพระมหากษัตริย์ก็ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งนายกรัฐมนตรีตามที่สภาเสนอและประธานสภานำความกราบบังคมทูลหรือทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งรัฐมนตรีตามที่นายกรัฐมนตรีกราบบังคมทูลว่าสมควรไว้วางใจนี่ขยายความ
นี่คือหลักความไว้วางใจซึ่งเป็นหลัก ของเวสต์มินสเตอร์หรือ หรือมันเป็นระบอบประชาธิปไตยระบอบรัฐสภาแบบอังกฤษ
ไว้วางใจ ค่ะ
ที่ยึดหลักความไว้วางใจ เมื่อสภาไว้วางใจให้ มิสเตอร์ X เป็นนายกรัฐมนตรีเป็นหัวหน้าฝ่ายบริหาร
ค่ะ
ใครก็ทำแทนไม่ได้
ค่ะ เพราะเป็นอำนาจเฉพาะ
ไอ้ที่เขาพูดไอ้ที่เขาพูดกันไง
อำนาจเฉพาะ
ไม่ใช่แฟน
ทำแทนกันไม่ได้
ทำแทนทุกอย่างไม่ได้
เปรียบเทียบซะ
ไม่ใช่แฟนทำแทนทุกอย่างไม่ได้นะจ๊ะ
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยเปรียบเทียบแบบนี้อ่ะมาดูกันต่อ
ห่วงอยู่ห่างๆเพราะไม่ใช่แฟนจึงทำแทนทุกอย่างไม่ได้
อ่ะ
อะไรที่ทำแทนไม่ได้ไปต่อยอดกันเองนะ
อันนี้เป็นเฉพาะตัวอืม
แค่นี้พอละแค่นี้พอละ
พอแล้ว อืม
แค่นี้พอละเอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้เอากันอย่างนี้เราจะเอา
จริงๆความมันสรุปได้แล้วล่ะ
คำอธิบายซ้ำของคุณอเล็กซ์ปกรณ์
ขึ้น Facebook
ขึ้น Facebook ขึ้น YouTube ของเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ไปหาอ่านกันเอาเอง
มันมีอย่างยาวอ่ะ ช่วยไปอ่านอย่างละเอียด
ยาวมาก ย่อหน้าสุดท้ายของคุณอเล็กซ์ปกรณ์แสบ
อืม
แดกใครก็ไม่ทราบ
ค่ะ
วงเล็บแดกอาจารย์ตัวเองด้วยหรือเปล่า
อืม
แดกอาจารย์วิษณุเครืองามด้วยหรือเปล่า
ไม่ได้เอ่ยชื่อ
ครับ
ไม่ได้เอ่ยชื่ออย่าไปแบบอย่างนั้นไม่ดี <laughs> ไม่ได้เอ่ย
ครับ
ค่ะ
<laughs>
พอไหม
พอแล้ว
อ่ะ